ส่วนตัวละว่า ว่าแต่สิบ่มีเห็ดผึ้งก็ยังมีตัวเลยพี่น้อง
พ่อคือเก่าติ
เออเห็ดผึ้งเนาะขาดที่แม่นของเฮาเนาะคนผ่านไปผ่านมาหลายๆก็
โอ้ดอกหนึ่งมันเน่าแต่บ่ดอกมันบ่ทันเน่า
บ่ คนผ่านไปผ่านมาหลายเขาเจ้าก็บ่เห็นคือเก่าพี่น้องเห็ดผึ้ง
น้องหันก็เจ้าอยู่หันก็ยังได้เฮ็ดเดือนเนาะ
เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง ผึ้งอิหยังเอิ้นนี่
แต่ตา
สายอีสานผึ้งหยังนี่ ผึ้งนางแหบ่
เฮ็ดเพิ่ง
ผึ้งนางแหบ่นี่
แห
มาเอาสายอีสานมาเอาเจ้า พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มานคักมื้อนี้ ม่วนคักพอดหมู่นี่ปลาเห็ดกระแตกสวดๆอยู่ อ๋อเห็ดผึ้งดังแห
เฮ็ดไผเฮ็ดมัน
อ๋อ
มันไผมันมัน
โดนๆสิพ่อเที่ยนึงเนาะพี่น้องเห็ดอันนี้ เห็ดปวกอันโอ้เห็ดปวกอันเห็ดอัน
เฮ็ดผึ่ง
เห็ดผึ้งอันนี้ดอกงามๆเนาะ
เฮ็ดผึ่งดังแห
ผึ้งดังแหบ่นี่เอ้ยงามพี่น้องงาม โดนๆสิพ่อเที่ยนึงเนาะเอาไอ้ซะ
พ่อเท่านึงก็คุ้มเด้ล่ะ
อืมหาสิพ่อเป็นหมู่เนาะ
เออคน
พ่อเป็นหมู่ใคร
แต่ก็ไปทางอื่นนี่ดอกป้าเฮา
อืม
หาอ้อมไปทางที่แหละทดสอบ นานๆที
อืมนั่นที่พ่อเปลี่ยนกันพ่อเพิ่งเกี้ยบ่เกินนี่
เฮ็ดผึ่งเกีย เออเฮ็ดผึ่งดังแหเฮาลืมเฮ็ดผึ่งเกีย
เออเพิ่งเกี้ยเนาะ
เออเฮ็ดผึ่งเกียเฮ็ดผึ่งดังแหตั้งหาก
หลายๆดอกเด้พี่น้องเห็นผึ่งแนวนี้เนาะ
อืมเฮ็ดผึ่งเกีย
หาหมูกันนะ
หาหมูแถวนี้ครับ
อืมเห็ดละโงกขาว
อือดอกงามก็หาหมูกันเด้อหวานเด้อ
มันโดนมันกันแม่นอยู่บ่โอ้ยกี่ไหลเนาะ
โอ้ยหักเลย โอ้ยยายละโงกได้งามๆก็แม่นหักซ้ำเนาะแม่น ยายละโงกหาแถวนี้ก่อนเที่ยมีหมู
มันเกิดอยู่ผู้เดียวจังได๋เห็ดละโงก
มันต้องมีหมูล่ะ
เกิดอยู่ผู้เดียวก็เป็นเนาะ
แถวนี้ต้องเฮาได้ตะกี้หาเบิ่งกัน